ปหานะการละนิวรณ์ด้วยปฐมฌาน ก็เป็นศีลเนี่ยนะ เวรมณี การงดเว้นจากนิวรณ์ด้วยปฐมฌานก็เป็นศีล เจตนาที่เป็นข้าศึกต่อนิวรณ์ ก็เป็นศีลแล้วก็ความสังวรจากนิวรณ์ก็เป็นศีลอวีติกมะ คือความไม่ล่วงละเมิดนิวรณ์ด้วยปฐมฌานก็เป็นศีล ทีนี้มีคำถามที่น่าสนใจว่าอ้าวแล้วฌานเป็นศีลด้วยเหรอ ปฐมฌานเป็นศีลด้วยไหม เป็นศีลนะด้วยหรือเปล่า เพราะศีลนี่พระอัฏฐาว่า ศีลนะ ใช่ไหม ทีนี้ท่านบอกว่าเอาละ ปหานะนิวรณ์ด้วยปฐมฌานก็เป็นศีลเนี่ย ปฐมฌานเป็นศีลด้วยเหรอ
ลักษณะสมาทานเหมือนกันนะสมาทานังเหมือนกัน
นะ เขามีคำถามถามในฎีกาว่า ฌานทั้งหลาย มีความเป็นศีลได้อย่างไร ในฌานเหล่านั้นมีการเกิดวีรตีได้อย่างไร นะ เพราะว่าฌานเหล่านั้นย่อมเป็นไปด้วยอำนาจความตั้งมั่นแห่งจิตของบุคคลผู้มีกายกรรมเป็นต้นหมดจดดีแล้ว หมายความว่าความเกิดขึ้นแห่งฌานจิตนั้นเนี่ยนะ คนที่ได้ฌานนี้แสดงว่ากายะสุจริตวจีสุจริตนี้มี บริบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยนะ หมายความว่าศีลดีอยู่แล้วเขาจึงได้ฌาน คือมีคุณธรรมเหล่านั้นรองรับอยู่แล้วมีสมาทานังกับอุปทารนังรองรับอยู่แล้ว รองรับฌานจิตแล้ว นะก็บอกว่า เพราะว่าฌานนี้หาได้เป็นโดยเกี่ยวกับการชำระกายกรรมเป็นต้นให้หมดจดเหมือนอย่างกามาวจรกุศลไม่ ฌานจิตนี้ไม่ได้ชำระกายกรรมไม่ได้ชำระ วจีกรรม แต่มหากุศลนี้ชำระกายกรรมชำระวจีกรรม ทีนี้ฌานก็หาได้เป็นเกี่ยวกับสมุจเฉทะคือการตัดขาดทุจริตและมิจฉาชีพเหมือนมรรคไม่ นะลักษณะของฌานก็ไม่ใช่สมุจเฉทะ แล้วก็ฌานนั้นก็ไม่ใช่ปฏิปัสสัทธิด้วยที่จะสงบระงับ ทุจริตและมิจฉาชีพเหมือนกับผลจิต คือกามาวจรกุศลจิตเนี่ยนะจะชำระกายกรรมวจีกรรม มหากุศลนะชำระกายกรรมวจีกรรม มัคคกุศล ละ กายทุจริตวจีทุจริตโดยสมุจเฉทประหารละมิจฉาอาชีพโดยสมุจเฉทประหาร ผลจิตก็ละ กายทุจริตวจีทุจริตและมิจฉาอาชีพโดยสงบระงับที่เรียกว่าปฏิปัสสัทธิเนี่ยนะผลจิตนี่ก็ละโดยปฏิปัสสัทธิปหานะ ทีนี้ฌานเนี่ยนะก็ไม่ใช่กามาวจรกุศล ฌานไม่ใช่มรรคฌานไม่ใช่ผล แล้วฌานจะเป็นศีลได้ยังไง เขาบอกว่าที่กล่าวมานี้ที่ท่านว่าเนี่ยจริง ในมหคตธรรมทั้งหลายหามีสภาวะที่เป็นศีลนะโดยนิปริยายไม่ ฌานจิตทั้งหมดเลยไม่ใช่เป็นศีลโดยตรง ไม่ใช่เป็นศีลโดยตรงนิปริยายนี่แปลว่าโดยตรง จะมีสภาวะที่งดเว้นได้แต่ที่ไหนเล่าเพราะฉะนั้นฌานจิตจึงไม่ใช่สภาวะที่เป็นการงดเว้น แต่เพิ่งเห็น ว่า คำว่าปหานะนิวรณ์ ปหานะนิวรณ์ก็เป็นศีลใช่ไหมปหานะนิวรณ์คำว่าปหานะนั้น ท่านกล่าวไว้โดยอ้อมคือโดยปริยาย ก็ปริยายนั้นคืออะไร คือว่าเมื่อได้มหคตกุศลธรรมทั้งหลาย ละ เหล่าธรรมะอันเป็นปฏิปักษ์อยู่ คือขณะที่ฌานจิตเกิดขึ้นเนี่ยนะ ขณะนั้นก็ชื่อว่าละนิวรณ์อ่ะ เพราะว่าลักษณะของปฐมฌานคือ สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌานประกอบด้วยวิตกวิจารปีติสุขเกิดจากวิเวก เพราะในขณะที่ ปฐมฌานเกิดขึ้นในขณะนั้นๆก็ชื่อว่า ละนิวรณ์ ชื่อว่าเป็นศีลเหมือนกัน แต่ว่าเป็นได้เป็นปหานะโดยอ้อม คือเป็นปหานะศีลโดยอ้อม ก็เมื่อนั้นชื่อว่าเวรมณีคืองดเว้นจากธรรมะอันเป็นปฏิปักษ์เหล่านั้นเพราะในขณะที่ฌานจิตเกิดขึ้นขณะนั้นก็เรียกว่าเวรมณีเหมือนกันแต่เป็นเวรมณีโดยอ้อม ชื่อว่าสังวรหรือสำรวม โดยประการที่ธรรมะอันเป็นปฏิปักษ์เหล่านั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย จะขึ้นสู่จิตไม่ได้สำรวมไม่ให้พวกปฏิปักษ์คือนิวรณ์เป็นต้นเกิดในจิตเลยขณะที่ฌานเกิดนะ เพราะฉะนั้นขณะนั้นก็ชื่อว่าสังวร และได้ชื่อว่าอวีติกมะเพราะอัฏฐว่า เป็นที่ไม่มีความก้าวล่วงทางมโนทวารด้วยกิเลสกล่าวคือปริยุทธานกิเลส เพราะฉะนั้นในขณะที่ปฐมฌานเกิดขึ้นชื่อว่าปหานะชื่อว่า เวรมณีชื่อว่าเจตนาชื่อว่า สังวรชื่อว่าอวีติกมะโดยอ้อม ส่วนเจตนาได้แก่เจตนาที่สัมปยุตกับมหคตธรรมเหล่านั้นนั่นเองก็คือเจตนาที่เกิดร่วมกับ ฌานจิตอันนั้นแหละ แต่ละอย่างแต่ละอย่างก็เป็น ศีลโดยอ้อมเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการกล่าวศีลตามแนวปฏิสัมภิทานั้นจึงเป็น ธรรมะที่กว้างขวางพิสดารลึกซึ้งนะ แม้กระทั่งทุติยฌานเป็นต้นก็นัยยะเดียวกันเนี่ยนะ ก็คือปหานะนิวรณ์ด้วยปฐมฌาน เวรมณีการงดเว้นจากนิวรณ์ด้วยปฐมฌานเจตนาที่เป็นข้าศึกต่อนิวรณ์ด้วยปฐมฌานความสำรวม นิวรณ์ด้วยปฐมฌานการไม่ล่วงละเมิดนิวรณ์ด้วยปฐมฌาน ทีนี้ถ้า ปหานะวิตกวิจารด้วยทุติยฌานว่างั้นเถอะเวรมณีเว้นจากวิตกวิจารด้วย ทุติยฌาน แล้วก็ เจตนาที่เป็นข้าศึกต่อวิตกวิจารด้วยทุติยฌาน ความสำรวม จากวิตกวิจารด้วยทุติยฌานแล้วก็ความไม่ล่วงละเมิด วิตกวิจารด้วยทุติยฌาน อันนี้ปีติก็ลักษณะเดียวกันนะแต่ละอย่างแต่ละอย่างก็เป็นศีลเหมือนกันหมดเลย จนถึงอรูปสมาบัติก็เป็นศีล ที่ว่าละรูปสัญญาปฏิฆาสัญญานานาตสัญญาด้วย อากาสานัญจายตนะสมาบัติ